วะบิลอัสฮาริฮุมยัสตัฆฟิรูนอัลลอฮฺอักบัรอันนี้เป็นหัวใจของกลางคืน กลางคืนเนี่ย ย้อนกลับไปฟังตัฟซีรในซูเราะห์อัลมุซัมมิลก็ได้นะเราอธิบายไปแล้วเรื่องการละหมาดกิยามุลไลล์ กลางคืนช่วงเวลา อะไรนะเขาเรียก เศษสามส่วนสามสุดท้ายของกลางคืนนั้นนี่ดีที่สุดและช่วงที่เป็นหัวใจที่สุดก็คือช่วงซะฮูร บิลอัสฮาร์ช่วงซะฮูรนี่หมายถึงช่วงก่อนที่จะ ฟะญัรมันจะขึ้น ช่วงสุดท้ายเลย ช่วงสุดท้ายสุดเนี่ย ยัสตัฆฟิรูน อามัลที่คนเหล่านี้จะปฏิบัติก็คืออิสติฆฟาร ต่อ Allah سبحانه และ تعالى มาชาอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ตอนแรกลุกขึ้นมาละหมาดก่อน ละหมาดและตอนสุดท้ายพอใกล้ๆนะละหมาดเสร็จแล้วตอนสุดท้ายใกล้ๆจะไป จะซุโบฮ์เนี่ย ให้เวลากับการอิสติฆฟาร อิสติฆฟารเนี่ยจะอยู่ตอนท้ายของการทำอามัลอิบาดะห์สังเกตดูให้ดี เราละหมาดเสร็จปุ๊บเนี่ยละหมาดมักริบละหมาดอิชาใช่ไหมฮะละหมาดฟัรดูเนี่ย ให้สลามเสร็จปุ๊บทำอะไรก่อน เช่นเดียวกันกลางคืนก็เหมือนกันตอนแรกละหมาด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 เสร็จทำอิบาดะห์ทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยพอจะจบจบทุกกระบวนการด้วยการ อิสติฆฟารเพราะฉะนั้นการอิสติฆฟารช่วงซะฮูรเนี่ยจึงเป็นคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของบรรดามุฮซินีนของบรรดามุตตะกีนที่จะได้เป็นชาวสวรรค์ นักวิชาการบางคนบอกว่า ถ้าสมมติว่า เราไม่มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาละหมาดกลางคืนอย่างน้อยที่สุดตื่นขึ้นมาก่อนซุโบฮ์เนี่ย ให้มีซุนนะห์นี้ด้วย ตื่นขึ้นมาปุ๊บ ละหมาดไม่ไหวก็ให้อิสติฆฟาร อย่างน้อยที่สุด หรือถ้ากล่าวไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ให้นึก นึกถึงขนาดนึกในใจก็ให้มี อัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นึกในใจก็ยังได้ เอออย่างอื่นมันหนักเกินนะหนักเกินก็หานึกในใจอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้มี ให้มีเขาเรียกว่ากลิ่นอายจางๆของชาวสวรรค์ คือจะตัวตนของชาวสวรรค์มันยังไงเราอาจจะยังโอ้ หนักหนาเอากันเอากลิ่นอายของชาวสวรรค์เล็กน้อยก่อน อิสติฆฟารในช่วงของซะฮูรนะครับมาชาอัลลอฮ์